สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวกรกฎเกิดตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ หมอว่าดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย หมอพูดตลอดเลยนะคะ พลังงานนี้มันเป็นพลังงานไพ่รวมนะคะ หมอมิได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใด การอ่านไพ่หมอจะอ่านตามไพ่นะคะ หมอแนะนำดูเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงจะดีกว่าเนาะ บางทีบางช็อตมันอาจจะตรงกับคุณ แต่บางช่วงมันไม่ตรงเลย บางครั้งบางครั้งไม่ตรงเลยก็เลื่อนผ่านข้ามไปนะคะ อ่า ไพ่พลังงานนี้เป็นไพ่ไพ่ vice versa ได้เช่นกัน คืออ่านสลับกันนะคะ โอเค บอกธาตุก่อนนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่หนึ่งเนี่ยเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง บางคนจบบางอย่างมาเพื่อเริ่มกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง สร้างเงิน สร้างงาน สร้างฐานะได้ด้วย หรือไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ เก้าเหรียญเป็นพลังงานของคนที่รักตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่ในหมวดสวยๆ รวยๆ หล่อๆ สร้างเงินสร้างงานอย่างที่หมอบอกนะคะ จัสติกเป็นพลังงานของคนที่คุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล หรือคนที่คุยกับ หรือคนที่กำลังเลือกกำลังชั่ง หรือการตัดสินใจนะคะ จันเมนเป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่จริงไพ่มันลึกซึ้งมากนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราทุกคนแล้ว เอ้ยทำไมมีแต่เวรแต่กรรมไม่ใช่นะคะ เรามีวิบากกรรม กรรมหมายถึงพฤติกรรม การกระทำอากัปกิริยาเรานี่นะคะ หมอดูเป็นนะคะ เป็นพลังงานไพ่นะคะ หมอมีความรู้ทางโหราศาสตร์ ลิงก์กับไพ่นะคะ กลับมาจากได้ด้วย แล้วก็ตัวเลขได้ด้วยแล้วค่ะ และมีเซนส์นะคะ ทุกคนมีเซนส์ได้ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์นะคะ บางคนถาม ทุกคนมีเซนส์ได้ คุณหมั่นปฏิบัติธรรมดูสิคะ สวดมนต์ไหว้พระ และมันก็ขึ้นอยู่กับสัญญาเก่า สัญญาหมายถึงความจำได้หมายรู้ตั้งแต่อดีตชาติ แล้วมาต่อยอดในปัจจุบันชาตินะคะ ใครมีมากมีน้อยนะคะ ไม่ได้สำคัญหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ดีคือการนะคะ ปล่อยวาง การรู้การเกิดดับของจิตนะคะ พระพุทธเจ้าท่านค้นพบสิ่งที่มีอยู่ในโลกใบนี้แหละค่ะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะของธรรมชาตินี่แหละค่ะ ถ้าจัดเมนต์นะคะ บวกกับจัตติคู่กันหมอจะบอกว่ามีใครไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าคะ ขอให้ได้งานใหม่หรืออะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ถ้าคุณสำเร็จแล้วคุณก็นะคะ อ่า ไปนะคะ ไปไหว้นะคะ แล้วไปแก้บนนะคะ การ การบนไม่ได้แปลว่าเราต้องไปพูดคำว่าบนก็ได้นะคะ คือการมีสิ่งแลกเปลี่ยน เราบอกว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะเอานู่นเอานี่ถวายนั่นแหละค่ะ คือการขอพรโดยการติดสินบนได้ด้วยนะคะ ไพ่พระนะคะ เป็นพลังงานของดาวนะคะ ดาวพฤหัสได้ด้วย หรือคนที่คุยกับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภ เดอะซันนะคะ เป็นไพ่พลังงานของพระอาทิตย์นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะชอบนะคะ คิดว่าพระอาทิตย์นี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ให้พลังงานอบอุ่น แต่ถ้าไพ่เป็นพลังงานนี้นะคะ ลองไหว้พระพิฆเนศดูนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วย คุณพูดจะคุณคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือไพ่พลังงานแห่งอธิษฐานขอพร ไพ่กรีกโบราณ ไพ่ควีนถือถ้วยนี้เป็นไพ่พลังงานของการอธิษฐานขอพร หกเหรียญเป็นไพ่ของ ไม่ได้แปลภาพไพ่ balance นะคะหกเหรียญเป็นไพ่พลังงานของการให้ของชาวกรกฎนะคะให้เงินให้เวลาให้ความ ให้คุณค่าของความรักให้มากมาย จนคุณได้กลับมามันคือความ ไม่เติมเต็มคือความไม่ balance ให้มากเท่าไหร่สมมุติเรา support เรื่องเงิน support เรื่องงานหรือเทคไปหาแฟนเรากินข้าวยังทำอะไรเรามีแต่เป็นคนที่แบบกระตือรือร้นเองนะคะ action แต่แฟนเรานิ่งเงียบเฉยให้ นะคะ เขากับเราให้เราน้อยมากที่สุดนะคะสิบดาบเป็นพลังงานของคนที่โดนแทงข้างหลังเจ็บถ้ามันโยกกับหกเหรียญหมอจะแนะนำนะคะว่าอย่าให้ใครยืมเงินทอง ยืมแล้วมีหวังไม่ได้คืนนะคะไปค้ำไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครก็ระวังจะเข้าตัวนะคะ หมอว่ามันจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะคุณอาจจะมีคดีความมีอะไรก็ได้นะคะข้อพิพาทเรื่องนี้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีคดีมากๆนะคะแล้วหยิบเงินให้ใครหยิบยืมเงินทองมีโอกาสไม่ได้คืนนะคะ นะคะและถ้าไปกู้ธนาคารกู้อะไรค่ะเขาอาจจะขอเอกสารมากๆโดยที่คุณบอกว่าให้ไปหมดแล้วยังมาขออีกแล้วค่ะเพราะว่ามันจะมีคนที่ต้องมีคนที่เป็นค้ำประกันนะคะเซ็นอะไรประมาณนั้น The Emperor คุณอาจจะคุยกับชาวเมษลัคนาเมษนะคะ ตกตำแหน่งนี้นะคะคุณอาจจะจ่ายเงินเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะระวังเจ็บหลังป่วยหนักไม่สบายนะคะไพ่นี้ขึ้นมามันเป็นคลิปรวมนะคะถ้าไพ่ขึ้นมาแบบไหนหมอก็จะทักนอกเรื่องนิดนึงนะคะแต่เป็นประโยชน์กับ กับคุณนะคะไม่ตรงก็ผ่านนะคะไม่มีอะไรมากนะคะ โอเคที่ผ่านมาหมอว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณรักตัวเองมากขึ้นคุณอาจจะมองว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นวิบากกรรมของเรานะคะแต่ถ้าใครนอกใจผู้ใดแน่นอนละค่ะ ความยุติธรรมจะเสิร์ฟถึงที่ไม่ได้แปลว่าพอหมอพูดอย่างนี้แล้วให้เราสะใจให้เราไปแช่งไม่ใช่นะคะ เราทุกคนมีวิบากกรรมเป็นของตัวเองหมดละค่ะแต่ว่าเราได้รับแปลว่าโอเคเราอาจจะพ้นเราอาจจะเจ็บให้อธิษฐานขอพรว่าสิ่งใดที่เราโดนมาแล้วไม่ว่า โดนนะคะให้ใครกู้ไปแล้วเขาไม่คืน โดนกระทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจโดนนอกใจ เราได้รับกรรมนั้นแล้วนะคะอย่างสะสมขอให้กรรมนี้นะคะจงจบกับเราพ้นวิบากกรรมนะคะแต่แน่นอนล่ะค่ะถ้าถ้าใครทำไม่ดี เขาก็ได้รับผลวิบากกรรมของเขาเหมือนกันไม่ว่าเราจะอโหสิก็ตามเพียงแต่เราจะไม่มีต่อความยาวสาวความยืดยืดไปนะคะวนเวียนกลับไปทำเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันทำนะคะมันจะไม่มีแบบนั้นเราจะจบที่เราแต่เขาจะได้รับของเขาเองนะคะ รอคนใหม่ๆรอคนที่ใช่นะคะดีกว่าพ่อไพ่สองถ้วยนะคะไพ่พวกนี้คุณจะได้เจอคนที่ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินมีทองหน้าตาดีคุณอาจจะได้อยู่แวดวงคนที่ คนรักใหม่นะคะหมอเห็นไพ่การเริ่มต้นใหม่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีคู่ที่นะคะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราคนที่หน้าตาดีคนที่ไฮโรแฟนคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้เรานะคะ รอคอยคนที่ใช่รอคอยคนที่ เจอแล้วดีเป็นคู่ของเราดีกว่าตอนนี้นะคะหมอว่าคุณจะรักตัวเองขึ้นหมอขอดูอดีตของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาความรักชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะเป็นยังไงนะคะ อ่า The Hangman ค่ะ ความรักนี้ที่มีทุกข์ ความรักที่มีกรรม คุณเสียสละเพื่อความรัก Hangman นี้ เขาแขวนตัวเองอยู่บนเนี่ยค่ะ ในกรีกโบราณบอกว่าคนคนนี้เขาแขวนตัวเองเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดเดือนนะคะ เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองรอคอยนะคะ มันหมายถึงความรักนี้นะคะ คุณทุ่มเทกายใจแรงทรัพย์สติปัญญาเพื่อคนที่เรารักมากมายก่ายกอง แต่ความรักนี้มันเหมือนวิบากกรรมที่ห้อยอยู่ตรงนี้แขวนตรงนี้ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวด ที่เขาไม่เห็นคุณเห็นค่าของเราเขานิ่ง ความรักที่ผ่านมานิ่ง เงียบ ไม่มีการตอบทักไลน์ไปไม่ตอบหรือนิ่งนะคะ มันไม่มีการเคลื่อนไหวหรือใจของเราที่ผูกติดกับความรักที่เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ไปต่อไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้มองว่าคุณจะหมดวิบากกรรม คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กรกฎขา ขอดูที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณอาจจะเคยเห็นไหมคะ คิงถือถ้วย ควีนถือถ้วย คุณอาจจะคิดว่าเออที่ผ่านมามันเหมือนดีมากเลย เราเจอใครสักคนที่เราอยู่กับเขามานานหรือพบเขามานานเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรืออยู่กันเป็นครอบครัวคุณรักเขามากมาย เหลือเกินนะคะ มันเป็นเหมือนคู่กันมานะคะ คุณรู้สึกเป็นอย่างนั้น แต่แล้วทำไมความรู้สึกของคุณมันได้ติดแงกอยู่ตรงนี้นะคะ ไปต่อไม่ได้นะคะ กลับไม่ถึง ทำไมไม่ เขาไม่เคลียร์ปัญหาไม่เคลียร์ใจนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจ็บเหลือเกินนะคะ มันเป็นความรักที่สามเศร้าในความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ แปดถ้วยคุณรักใครสักคนนะคะ แต่ความรักมันไม่เติมเต็ม อาจจะอยู่ไกลกันห่างไกลกันก็ได้นะคะ พลังงานนี้ คุณบอกว่าคุณเดินออกมาทั้งที่ยังรักก็ได้นะคะ อ่าสิบถ้วยนะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของก็ได้นะคะ คุณรักเนี่ย คุณรู้สึกดีแต่เขามีเจ้าของก็ได้ เขามีครอบครัวมีแฟนแล้ว คุณถึงเลือกตัดสินใจเดินออกมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Hermit คุณอาจจะคุยกับกันละหนากันนิ่งเงียบ ในความสัมพันธ์ เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอายุน้อยกว่า อาจจะคุยคำตอบคำก็ได้บางคนนะคะ คุยคำก็ตอบคำไม่ได้คุยยาวไม่ได้อะไรนะคะ ที่ผ่านมานะคะ Strength ความรักนี้คุณอาจจะคุยกับสิงห์ลัคนาสิงห์มันไปไปกลับกลับอยู่เสมอแหละนะคะ ความรักนี้คุณเจ็บใช่ไหมคะเนี่ยไพ่สิบดาบก็ขึ้นไพ่พื้นดวงคุณนะคะ เหนื่อยเจ็บช้ำนะคะ คุณเหนื่อยมาเยอะสะสมมานานมากไอ้ความเจ็บคุณบอกว่าคุณเจ็บคุณพอแล้ว คุณจะเลือกจบแล้วเดินออกมา ความรักทำให้คุณเป็นความลับนะคะ รู้กันแค่สองคนเจ็บกันแค่สองคนคือ หรือคุณเข้าไปยุ่งขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึง ไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของนะคะ ตอนนี้หมอว่าคุณรู้ซึ้งแล้วถึงความเจ็บ หมอว่าคุณเดินออกมานะคะ ทั้งที่ยังรักนะคะ บางท่านนะคะ อ่า โอเค คุณคุยกับคนธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ หมอว่าคุณตัดจบนะคะ หรือความรักนี้มีปากมีเสียงมีทะเลาะกันไป หรือบางคน เงียบนิ่งก็คือการจบ อาจจะไม่ได้บอกลากัน หรือคนบางคนนะคะ ค้างตึงอย่างเงี้ย จบหรือเปล่าไม่รู้ แต่ทำไมมันนิ่งมันเงียบนะคะ ทักก็คำตอบคำบางคนไม่ตอบนะ นิ่งเงียบกันไปอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะ ที่ผ่านมา หมอขอดูเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวกรกฎ คลิปนี้หมอทำเป็นสองรอบแล้วนะคะ รอบหนึ่งคลิปหายนะคะ อืม ขอดูนะคะ คนรักของคุณเขาคิดยังไงนะคะกับคุณชาวกรกฎ อ่าไนท์ถือไม้เท้านะ คนคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แปดเหรียญ เด็กถือดาบบางคนนะคะ คุยกับคนอายุน้อยนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน หรืออายุต่างกันวัยต่างกัน มันมีไพ่แอบสืบแอบส่องกันอยู่นะคะ แอบมองกันอยู่นะ หรือมีอีโก้มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ เขายังรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะ หมอว่านะคะ อืม สิบถ้วยเขาคิดยังไงอะคุณนะคะ หมอว่าหมอพูดเป็นสองกรณีบางคนเขาคิดถึงคุณเขารักคุณล่ะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ว่าเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่หรือเปล่าคุณอาจจะมีครอบมีครัวแล้วก็ได้นะคะ มีแฟนแล้วมีพันธนาการแล้วหรือเปล่า หรือมีปัญหาทางทางญาติผู้ใหญ่มีส่วนก็ได้นะคะ The World บางคนคุยกับคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ความรักนี้มันมีอาจจะทัศนทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือมีระยะทางที่มีส่วนทำให้พวกคุณอยู่ห่างไกลกันเข้าใจกันยากนะคะ มีแต่แอบสืบแอบมองแอบส่องกัน หรือแปดเหรียญความรักนี้มันมันช้านะมันไม่ได้พัฒนาไวก็ได้นะคะ บางคนนะ หมอจะอ่านไพ่กว้างๆเข้าไว้นะคะ เพราะว่าไพ่มันเป็นคลิปรวม นะคะ The Sun นะคะ คุณอาจจะคุยอายุน้อยกว่า หรือคนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ก็ได้เป็นดาวโดดเด่นนะคะ เขาคิดว่าคุณคือความสุขความหวังของเขาก็ได้นะคะ บางท่านนะ นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ หรือ เขาอาจจะกลับอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะอ่านะคะเก้าเหรียญถ้าใครเคยห่างกันไป หรือเป็นเพราะอะไรก็ตามเก้าเหรียญตอนนี้มันรู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบดูเชิงซึ่งกันและกันก็ได้ บางคนยังคุยกันนะคะ สั้นๆนะคะ นิ่งๆ แต่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาก็ได้นะคะ มันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แต่ถ้าบางคนอยู่ไกลกันนะคะ พวกคุณยังคิดถึงกันอยู่หมอว่าคุณยังเข้าใจกันได้นะคะพอสองถ้วยขึ้นนะคะ มันมีอยู่นะคะ ที่ทะเลาะกันไปห่างกันไป อยู่ไกลกันนิ่งเงียบนะคะ มันเป็นความรักที่มันย้อนแย้งมีหลายประเด็นหลายคนนะคะ หมอจะอ่านให้กว้างๆเข้าไว้ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ความรักนี้มีคนที่เริ่มรู้สึกรักตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เริ่มอยู่ที่ตัวเรามากกว่า เดมพาเลอร์มาคุย บางคนคุยกับเมษลัคนาเมษคนต่างชาติแดนไกลต่างอายุได้นะคะ นะคะ คนที่สั่งชอบสั่งชอบสอนชอบตีกรอบผู้อื่นง้อใครไม่เป็นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีหนึ่งถ้วยมีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์หรือผู้คุณนะคะ อ่ากลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่ก็ได้นะคะ บางคนนะ อ่า ไนท์ถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่าบางคนคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะความรักนี่มันเป็นไปไปกลับกลับอยู่เสมอบางคนนะคะ แต่บางคนหมอว่ามีการรอคอยที่จะได้คุยกับคนเก่าคนไกลคนที่จากไปคนต่างชาติแดนไกลได้หมดนะคะเด็กถือเหรียญนะคะ การพฤษภมังกรความรักนี้เด็กถือเหรียญมันมันเพจนะคะมันบอบบางแต่มันยังไปได้แต่ว่ามันไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่มันต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างอยู่นะคะมากกว่าบางบางคนนะคะ อ่า คิงถือถ้วยนะคะ The World นะคะ ห้าถ้วย อ่านะคะ The Emperor อ่า คิงถือเหรียญนะคะโอเคบางคนคุยกับดินนะคะการพฤษภมังกรนะคะมีคนต่างอายุมีคนต่างศาสนามีคนต่างชาติมีคนแดนไกลนะคะ มีคนที่รอคอยที่จะคุยสื่อสารกันนะคะช่วงเวลานี้หมอว่าบางคนที่อยู่ต่างชาติแดนไกลหรือมีอีโก้มีทิฐิทะเลาะกันไป มีโอกาสที่จะได้กลับมาทักกันคุยกันอยู่นะคะแต่ความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วยความนิ่งๆเงียบๆห่างๆเหินๆเพราะว่าสองถ้วยมันไปไปกลับๆเสมอนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดหมอพูดอย่างนี้นะคะคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่นะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วเข้าใจกันนะคะทางสายโลกออนไลน์เขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหรือคุณก็ได้ที่ประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นดาวโดดเด่นในวงสังคมนั้นนะคะอาจจะเป็นการงานดีการศึกษาดีการเงินดีคนที่คุณจะเจอนะคะอายุน้อยกว่าก็ได้หรือถ้าถ้าเขาอายุเท่าคุณหรืออายุมากกว่าแปลว่าหน้าเด็กนะคะเป็นคนที่สดใสมีมองโลกในแง่ดีนะคะมีความเข้าใจกันหมออ่านตามไพ่นะคะคนที่ตัดกันไม่ขาดคนที่อะไรอาวรณ์สิ่งเก่าๆหมออยากจะบอกงี้ดินะคะ สำหรับใครที่ยังนึกถึงสิ่งเก่าๆคนเก่าๆยังรอ ถ้าผ่านไปหกเดือนหนึ่งปีก็แล้วหมอแนะนำว่า ชาวกรกฎมีเสน่ห์นะคะคุณมองถ้วยที่ยังตั้งอยู่นะคะมองโอกาสใหม่ๆคุณจะได้พบเจอคนใหม่อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะมีอะไรที่เหมือนกันนะคะหมอมองอย่างนี้เริ่มต้นกับตัวเองเริ่มต้นกับสิ่งใหม่แต่บางคนปิดใจมีกำแพงนะคะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน ไม่ได้คิดไปฟิกทั้งเท่าไหร่เรื่องความรักแต่แน่นอนล่ะหมอว่าคุณจะได้โอกาสใหม่มีสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามา เจอคู่แท้คนที่ใช่นะคะคนที่ไม่ใช่ที่มันจบมันพังคนที่เรารอคอยบางคนนะคะกลับมาทักทักกันก็มีแต่บางคนนิ่งเงียบไปนะคะ เป็นแบบนั้นก็มีนะคะหมอมองว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่ถ้าคนโสดนะคะลองมองโอกาสใหม่ๆบ้างนะคะประมาณนั้น ทีนี้หมอขอดู อ่า โชคลาภบ้างนะคะโชคลาภให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎงวดที่หนึ่งมิถุนายนนะคะหมอแค่เป็นแนวทางหมอก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ อ่านะคะหมอก็ไม่รู้นะคะว่าเลขจะออกอะไร ถ้าหมอรู้ <laughs> หมอคงรวยนะคะหมอถ้าใครไม่ชอบผ่านนะคะเป็นแนวทางนะคะหนึ่งมิถุนายนนะคะ อ่าวิวนะคะวิวแปลว่าไพ่โชคลาภนะคะ นะคะ คุณมีโชคอยู่นะคะ แปดนะคะ หนึ่งถ้วย จัตติกนะคะ อืมนะคะ โอเคนะคะ ไพ่พวกนี้ออกมานะคะ หมอจากพลังงานที่เห็นนะคะหมอเห็นมีหกนะคะมีเก้ามีแปดมีห้าอันนี้มีแปดมีห้านะคะส่วนพื้นดวงคุณนะคะมีเก้ามีหกมีแปดมีห้าคุณไปจับไปตัดเอาดูนะคะ นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สุดท้ายละไพ่จะนำแนะนำชาวกรกฎยังไง The Sun นะคะ หมออยากแนะนำนะคะคุณไหว้พระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าหมอว่าชาวกรกฎจะเข้าถึงธรรมะนะคะช่วงนี้จะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศดูนะคะ อ่านะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ ท่านดีด้วยท่านชอบเสียงสวดมนต์นะคะหนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ Judgment นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญ หมอจะแนะนำอย่างนี้นะคะไพ่พวกคุณออกมาอย่างนี้ค่ะชาวกรกฎนะคะ Judgment นะคะ The Sun หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย หมอแค่อยากจะบอกงี้นะคะว่า อะไรก็ตามที่มันจบ มันจะเป็นอาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมเพราะอะไรถ้ามันไม่ใช่นะคะ เขาจะออกไปจากชีวิตเรา แต่ถ้าอะไรที่ใช่แล้วหมุนกลับมามันต้องชัดเจนนะคะ แล้วหมอแนะนำว่าลองเริ่มต้นใหม่นะไพ่ทางการเริ่มต้นของคุณขึ้นมาชัดมาก นะคะโอกาสดีมาถึงแล้วค่ะชาวกรกฎคุณอาจจะได้ความรักใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่หรืออะไรใหม่ๆการเงินการงานคุณจะดีขึ้นอะไรที่มันเคยติดค้างอะไรที่มันเคยโดนแทงข้างหลังที่มันจบมันอะไรไปให้ถือซะว่าเราค่ะเราจบแล้วซึ่งเวรกรรมอะไรก็ตามต่อไปนี้นะคะเราจะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าความรักหรือว่าการเงินเราจะได้พบเพื่อนใหม่เป็นกัลยาณมิตรนะคะหรือความรักที่ดีเข้ามา คนที่ใช่ ขอให้เรานะคะเปิดใจนะคะมองสิ่งใหม่เราก็ไม่ต้องไปฟีกับความรักค่ะ เราก็รักตัวเองเนี่ยค่ะเริ่มจากเงินจากงานแต่ในอนาคตหมอว่าคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะ โอกาสใหม่ค่ะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไม่ใช่คู่เราอะไรที่ศีลไม่เสมอกันมันต้องจบไปสิ่งใดที่เจ็บปวดมันจะจบเพื่อได้เริ่มต้นใหม่นะคะขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆนะคะชาวกรกฎหมอมีเพื่อนนะคะอยู่ที่ราศีกรกฎนี่แหละค่ะ หมอว่าเขาจะเริ่มอะไรดีๆขึ้นนะคะอันนี้มันเป็นคลิปรวมนะคะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ตอนนี้ช่วงนี้คิวหมออาจจะเต็ม สามสี่ วันนะคะ รอได้ก็โอนจอง ถ้ารอไม่ได้ก็แค่ทักเข้ามาสอบถามดูนะคะ เท่านั้นเอง ถ้าถ้ายังไม่ได้จะดูก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ